ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็เอาเว็บขุดมาฝากนะครับ เว็บเขาเพิ่งเปิดได้2 วัน ประมาณ2 วันนะครับผม ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังกดติดตามผมมา ถึงตอนนี้นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็มากดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หาเว็บเคมก็มาเลื่อนดูที่ช่องผมได้เลยนะครับผม ผมก็ลงไว้ค่อนข้างเยอะนะ สำหรับเว็บขุดผมก็จะมาอัปเดตการ ถอนให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสายฟรีเขาถอนได้เปล่านะครับผม ก่อนที่จะไปดูวิธีการสมัครวิธีการใช้งานผมก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัคร วิธีการใช้งานเว็บขุดกันนะครับผมไปดูกันเลยครับ พอเพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับผม วิธีการสมัครก็ให้เพื่อนๆกดรับฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดข้างบนนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆใส่ username ของเพื่อนนะครับ แล้วก็อีเมลของเพื่อนนะครับผม สองช่องนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านของเพื่อนนะครับใส่เหมือนกันนะครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆกด reCAPTCHA ตรงนี้นะครับของผมก็ไม่ขึ้นนะครับขออภัยด้วย แล้วก็ให้เพื่อนกดลงทะเบียนได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการสมัครเดี๋ยวเราเข้าไปดู วิธีการทำงานกันนะครับผม พอเพื่อนๆเข้าระบบมาแล้วเพื่อนๆจะ หน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมพอเพื่อนๆเข้าระบบมาแล้ว อันนี้ ที่เขาแจกฟรีนะครับ แรงขุดฟรีที่เราได้รับนะครับผม ส่วน สองตัวนี้ก็ อาจจะเป็นการลงทุนนะครับผม ที่เราจะได้รับฟรีก็คือตัวแรกนะครับผม ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับให้เพื่อนๆมาขุดฟรีทิ้งกันไว้นะครับผม นี่นะครับผม เราก็จะขุดบิตคอยน์ Bitcoin Cash Dash TON นะครับผม ที่เขาให้เราขุดฟรีนะครับ <coughs> ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆขุด Dash ไว้นะครับผมขุดเหรียญ Dash นะครับ มันจะได้ยอดถอนไวกว่านะครับผม แต่ส่วนตัวผมก็ขุด Dash ไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆจะขุดเหรียญไหนก็ให้เพื่อนๆเลือกขุดได้เลยนะครับผม วิธีการขุดก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมา เลื่อนขึ้นนะครับขออภัยครับ เลื่อนขึ้นมาให้สุดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ปล่อยขุดทิ้งไว้สักพักใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันนะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู การซื้อนะครับ การซื้อของเขานะครับผม นี่นะครับ วิธีการซื้อแรงขุดนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เว็บขุดเว็บนี้ ทำงานไม่ยากนะครับผม ให้เพื่อนๆมาเปิดขุดกันไว้นะครับ ผู้ใช้ทั้งหมดก็ 10,739 คนนะครับผม นี่นะครับ วันที่เปิดใช้งานก็2วันเองนะครับผม ให้เพื่อนๆมา เปิดขุด ฟรีกันไว้นะครับผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะลงทุนก็ คิดทบทวนให้ดีนะครับ เอาที่ตัวเองไหวนะครับผม ถ้าจะลงทุนก็แนะนำให้ลงพอประมาณนะ อย่าหักโหมเกินนะครับผม หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผม เว็บนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วิธีการถอนก็ให้เพื่อนๆกดที่ขีด3ขีดนี้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนกดคำว่าสมดุลนะครับ กดคำว่าสมดุลนะครับผม นี่นะครับผม ช่องนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่เหรียญที่เราขุดไว้นะครับผม <coughs> พอเรากดมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผม ขึ้นแบบนี้นะครับ ผมขออภัยครับให้เพื่อนๆกดคำว่าถอนก่อนนะครับผมกดคำว่าถอนก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนมาเลือกนะครับผมมันก็จะขึ้นนะครับ เหรียญแดชก็ 0.016 แดชนะครับผม ยอดขั้นต่ำการถอนนะครับ ส่วน Bitcoin ก็จะ 0.002 นะครับ 200,000 ซาโตชินะครับผม Bitcoin Cash ก็ 0.01 นะครับ ส่วนตอนก็ 100 ตอนนะครับผม ยอดขั้นต่ำการถอนนะครับ ให้เพื่อนๆไปเอาลิงก์กระเป๋า เอามาใส่ตรงนี้นะครับผม ถ้าถึงยอดถอนนะครับ ใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับผม เพื่อนๆใช้กระเป๋าไหนอยู่ก็ไปคัดลอกลิงก์จากกระเป๋านั้นมาได้เลยนะครับผม เมื่อถึงยอดถอนนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ให้เพื่อนๆกด ขุดฟรีทิ้งกันไว้นะครับผม ผมขอย้ำนะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับผม ก็ มากดติดตามผมไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม